สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เป็นศูนย์รวม และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของประชาชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ และพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ ทรงดำรงสถานะอยู่เหนือการเมือง และทรงประกอบ พระราชกรณียกิจ เพื่อประเทศชาติ และประชาชน มาโดยตลอด ข้อความส่วนหนึ่ง ในพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันศุกร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง